สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ค่ะวันนี้นะคะยายแมวก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปกำจัดและไล่แมลงด้วยสูตรง่ายๆนะคะ ที่วัสดุของเรานะคะ หาง่ายมากนะคะ เพียงเดินเข้าไปในครัวนะคะ ก็เจอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุที่ว่านั้นกันเลยค่ะ ไปค่ะ แล้ววัสดุที่เราจะใช้ในวันนี้นั่นก็คือหอมแขกค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราไม่ได้ใช้หอมแดงนะคะ แต่เราจะใช้หอมแขกในการไล่ป้องกันกำจัดแมลงให้ไกลจากต้นพืชของเรานะคะ วิธีการในการทำไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราไปหยิบหอมแขกมาแล้ว เราก็จะนำมาหั่นนะคะ ถ้าหัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เอาแค่หัวเดียวก็พอนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะทำการหั่นเขานะคะ เปลือกแบบนี้เอาออกก็ดีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันแห้งมันไม่มีสารอะไรแล้ว เพราะว่ามันแห้งไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะหั่นนะคะ ทุกส่วนนะคะเราเอาหมดค่ะ ค่ะหลังจากที่เราหั่นหอมแขกเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำหอมตัวนี้นะคะ ไปปั่นนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องปั่นอเนกประสงค์นะคะ เราใช้ตำเอาก็ได้นะคะ วันนี้ยายแมวก็ขอใช้เครื่องทุ่นแรงนะคะ ก็จะใช้เครื่องปั่นอเนกประสงค์ปั่นเลยค่ะ การปั่นทุกครั้งนะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อง่ายหรือว่าสะดวกในการปั่นนะคะทำให้มอเตอร์ไม่ติดขัดนะคะ เพื่อนๆใส่ไปเล็กน้อยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำมากรองนะคะ เพราะว่า ในหอมแดงที่เราปั่นนะคะ กากจะเยอะนะคะเพื่อนๆ ถ้านำไปฉีดพ่นก็จะไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีกากนะคะ เราก็จะกรองนะคะยายแมวก็จะใช้ผ้าขาวบางในการกรองค่ะ นี่ค่ะ เรามีผ้าขาวบางสักผืนนะคะทำเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็นี่ค่ะ กรองแบบนี้นะคะ สะดวกค่ะ รับรู้ได้นะคะ ขนาดเทนะคะ ฤทธิ์ของหอมแดงนะคะ ยังทำให้รู้สึกว่าแสบตานะคะ เห็นไหมคะ กากเขาเยอะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าหัวมันใหญ่ค่ะ เห็นไหมคะ เอาน้ำให้หมดนะคะ ส่วนกากที่เหลือนะคะ ถ้าเรานำไปทิ้ง ทั่วไปนะคะ ก็จะเสียของฟรีๆนะคะ เราจะนำไปทิ้งที่โคนต้นนะคะ หรือว่าเอาไปหย่อนในกระถางก็ได้นะคะ ต้นละเล็กละน้อยนะคะ กันมดกันแมลงที่จะมากัดกินหรือว่าทำลายต้นพืชของเราได้นะคะ เพราะว่าฤทธิ์ของหอมนะคะ ยังอยู่เยอะนะคะเนี่ยค่ะ กลิ่นแรงมากค่ะ ค่ะบีบให้หมดเลยค่ะ ค่ะก็จะเป็นวัสดุที่มีอยู่ภายในบ้านของเรานะคะไม่ต้องไปซื้อไปหานะคะหลังจากนี้นะคะ เราว่าหอมแดงมีฤทธิ์มากแล้วนะคะแต่เราจะเพิ่มประสิทธิภาพอีกตัวนะคะด้วยนี่ค่ะน้ำส้มสายชูนะคะเราจะใส่ผสมไปนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆใส่ไปในนี้เลยค่ะ กะเอาก็ได้นะคะเพื่อนๆหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะเสร็จแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วเราจะนำไปฉีดพ่นอย่างนี้เลยหรือไม่ได้นะคะเพราะว่าแรงค่ะตัวนี้ยังแรงอยู่นะคะเราจะนำตัวนี้นะคะไปผสมน้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆปั่นหรือว่าคั้นน้ำหอมได้มาเท่าไหร่ก็ใช้หมดเลยนะคะแล้วก็เพิ่มน้ำส้มสายชูนะคะอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเสร็จแล้วเราก็จะนำไปผสมน้ำเปล่านะคะเพื่อนๆหนึ่งลิตรค่ะใส่ไปเลยค่ะแบบนี้นะคะนี่ ค่ะง่ายนะคะสะดวกสบายเพราะว่าวัสดุก็มีอยู่ในครัวเรือนของเราอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อไปหานะคะเข้าครัวได้ก็หยิบมาทำได้เลยนะคะถ้าใครไม่มีตัวไหนที่จะไปไล่หรือป้องกันกำจัดแมลงนะคะสามารถเข้าครัวหยิบมาใช้ได้เลยนะคะหลังจากนี้ก็จะเขย่าให้เข้ากันค่ะ ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะประสิทธิภาพสูงนะคะสำหรับตัวนี้แต่บอกไว้ก่อนนะคะการฉีดพ่นไล่ป้องกันกำจัดแมลงครั้งเดียวจะไม่ได้ผลนะคะถ้าเพื่อนๆจะใช้สูตรนี้นะคะเราจะฉีดพ่นทุกๆสัปดาห์นะคะติดต่อกันอย่างน้อย สองถึงสาม เดือนนะคะเพราะว่าใช้ครั้งเดียวนะคะแมลงจะไม่หนีหายไกลจากสวนของเรานะคะเพราะฉะนั้นใช้อย่างต่อเนื่องนะคะพร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปฉีดพ่นและไล่ป้องกันแมลงให้ไกลจากสวนแล้วค่ะไปค่ะ ค่ะเพื่อนๆเห็นมะเขือไหมคะเผลอไม่ได้นะคะแมลงเริ่มจะมาเจาะมากินแล้วนะคะ ผลผลิตของเราก็มีติดบ้างแล้วนะคะ ปล่อยให้มากัดมากินเดี๋ยวเราก็จะไม่ได้กินผลผลิตนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็ใช้สูตรนี้เลยนะคะฉีดพ่นไปทั่วๆต้นเลยนะคะป้องกันไว้ก่อนนะคะมะเขือลูกเล็กๆนี่ยังนะคะเขายังไม่มาทำลายเท่าไหร่ป้องกันไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นทุกๆสัปดาห์นะคะเพื่อนๆฉีดพ่นให้ทั่วๆต้นเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเห็นมดใต้ต้นไหมคะนี่ค่ะกำลังทำรังเลยนะคะเนี่ยมดจะเป็นศัตรูตัวร้ายของต้นพืชของเราเลยนะคะเพราะว่าถ้ามีมดนะคะอยู่ใต้ต้นพืชของเราเห็นไหมคะเนี่ยค่ะกำลังไต่ขึ้นต้นมะเขือนะคะพวกนี้นะคะจะนำเพี้ยขึ้นสู่ต้นพืชของเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆสูตรนี้ก็สามารถป้องกันได้นะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะ มาแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ ไม่ทันไรมันขนขึ้นมาหมดแล้วนะคะนี่ ร้ายมากเลยนะคะเผลอแป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะสูตรนี้นะคะสามารถป้องกันได้นะคะเพี้ยเพอป้องกันได้หมดนะคะแมลงนะคะเดี๋ยวเราก็จะพยายามฉีดไปบริเวณใต้ใบของเขานะคะเพื่อนๆนี่ ส่วนมากมะเขือจะเกิดมากเลยนะคะกับเพี้ยนี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ขนาดเรายืนฉีดนะคะ ยังแสบตาเลยนะคะเพื่อนๆนี่ ป้องกันไว้ก่อนนะคะเยอะมากค่ะเพื่อนๆเผลอไม่ได้จริงๆค่ะ ต้นพืชต้นไม้ของเราเสียหายหมดนะคะ ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าเวลาเข้าสวนนะคะมักจะมีอันตรายอยู่รอบตัวเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะงูเขียวตัวเล็กๆนะคะก็จะแฝงอยู่ตามต้นพืชต้นไม้ของเรานะคะการเข้าสวนแต่ละครั้งนะคะเราจะต้องระมัดระวังให้ดีนะคะเพราะว่าภัยอาจจะเกิดขึ้นกับเราได้นะคะเห็นไหมคะเนี่ย แอบอยู่แถวต้นพืชต้นไม้ของเราเนี่ยค่ะ ถ้าเผลอมองไม่เห็นนะคะอาจเกิดอันตรายเขาอาจจะกัดเราได้นะคะอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ให้ระวังไว้นะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับการไล่แมลงนะคะด้วยสูตรต่างๆนะคะก็จะเป็นอีกทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะยิ่งมีหลายสูตรนะคะก็ยิ่งดีนะคะเราจะได้เลือกทำนะคะว่าวัสดุตัวไหนที่เรามีเราก็สามารถนำมาทำได้แบบง่ายๆนะคะยิ่งทำแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายก็ยิ่งดีใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะอีกทางเลือกนะคะในการป้องกันดูแลต้นมืดต้นไม้ของเราให้ไกลจากแมลงทั้งหลายค่ะ